Stay with me, little bitch, yeah, you know that I'm your man. You be capping like a snitch, no thoughts, no stand, two hoes, 10 toes.
ยินดีต้อนรับสู่เดือนที่ 8 นะในการอัดคลิปเกมผี Roblox นะตอนนี้ก็อยู่กับ AproPro เอง ตอนนี้ก็อยู่กับ map ที่มีชื่อว่า Missing Elvira นะกูเคยอัด map นี้ไปอย่างวะกูจำไม่ได้เหมือนจะเคยอัดแล้วนะ ซึ่งผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเป็น map แนวอะไร ซึ่ง iPhone มันชวนมาตอนที่ผมกำลังจะนอนในช่วงบ่ายนะ ก็ขอบคุณ iPhone มากที่ปลุกกูขึ้นมานะ ก็ถ้าพร้อมกันแล้วเราไปรับชมรับฟังแล้วไปพบเพื่อนผมกันเลยไป let's go
ถึงเลย
โปรจะเปิดคลิปตรงนี้ปะล่ะเปิดด้านบนนี้ก็ได้ปะ
ไม่เปิด
เอามึงไปอย่างนี้เลยเหรอ่ะ
ไปแบบนี้เลยไปให้รีบไปรีบกลับไอ้สัส
เอฟไปดิ ไปเลย
ไปรีบเล่นกูจะกลับไปเล่น Minecraft ต่อแล้ว Chapter 1
ไมโปรโคตรยึดหัวเอาตรง
ไปหากุญแจกับ
ต้องหากุญแจ
โครบา
crowbar ไปเลยกูเจอกุญแจแล้ว
นี่ไง มึงหาง่ายจังวะ
นี่ไง
เออหยิบเลยมึงไปเปิดด้วยไอ้เกมแม่งทำระบบออกมาให้เก็บ
อ๋อ
item อยู่ในกระเป๋าตังค์
มันพังไม่ได้เหรอ
แงะออกมาเลยเอฟแงะออกมา
อ๋อมันต้องกดคลิกซ้ายไม่ได้
นี่ไงกดตัวอินนี่ได้ละ
กูต้องกดคลิกซ้ายเดี๋ยวไม่ได้ไม่
มันจะคิดเทว
อีกซ้ายเหรอ
กุญแจใช้กุญแจอะไรโป
ไม่ประตูอะต้องใช้กดตัว E
เอ้ยมีอะไร กุญแจมึงอะโป
เดี๋ยววะ
กูเอากุญแจ
ไอ้กูลองกดดิ
กดตัวอีค้างไง
สอดใส่
อ่ากูทำมันเดี๋ยว
เขาบอกว่า
สอดเข้าไป
อย่าถือกุญแจระหว่างนั้นนะ
อ๋อ ไอ้ขวยมันจะทำระบบยุ่งยากทำเหี้ยอะไรเนี่ย้
ห่วยเอ ยเหี้ย
กูนึกว่าเหมือนแบบก่อน
โอ้ต้อง teleport เองไอ้เหี้ย
ๆเฮ้ย
เฮ้ย อะไรอะอ๋อนาฬิกาหล่น
กุญแจ สอง หากุญแจดิ
นาฬิกาเหี้ยอะไรไม่ใช่ไอ้สัส <laughs> นาฬิกาพ่อมึงเขาอะ
ก็นี่ไงนาฬิกา
มีนาฬิกากับหัวกะโหลก
นี่ก็อ๋อนี่ นี่ข้างหน้านี่หัวกะโหลก
ไอ้เหี้ยกูเจอกุญแจแต่กูเก็บไม่ได้
ทำไมไว้เปิดหลังประตูนี้เปล่านี่ไง ไอ้เหี้ยโฟนโคตรมั่วเอาตรง
เอา
อ๋อ
<laughs> ไปกดได้เลยไอ้ควย
ได้ไงวะ
เกม
โอ้ my god
เฮ้ย ไอ้เหี้ยนี่เหมือนในไอ้นี่เลย Stranger Things ไอ้เหี้ยประตูมิติ ครับโอ้ย
ฮะ ฮะตามเอาโปไปเท่ากับรอดเว้ยเอฟ รู้แค่เนี้ย
กูบอกไอ้สัตว์เลย
อ้ายเหี้ยว้าว หนีไปแล้วไปเร็ว วิ่งเร็วรอพ่อมึงก่อน
ไอ้ควย แล้วเป็นกูไงฮะ
<laughs> เสียไปหนึ่ง
ไอ้เหี้ย
สละชีวิต
กูไม่พูดอะไรแล้ว
อยู่ซ้ายอยู่ซ้าย
เย็ดแม่มันไล่กูเด็
พ่อมึงตายเฮีย
โอเคไอ้เหี้ยคนตาย
เว้ย
อีโง่ตายหนึ่งเอางี้พวกมึงเปิดประตูกันไปเดี๋ยวกูเล่าออกผีให้เองเงี้ยไม่งั้นไม่ผ่านกันอะ
ยังไงมันก็เชื่อม ปฏิ
ผมไม่ต้องเปิดประตู
ยาก ไม่นะมันเอาเพื่อเอามันเอาโปไปแล้ว
อิ่มอะไรทุกเวลา
โอเค
อ่ะ
นี่
ไอ้ที่มันเขียน VII อ่ะแต่มันใช้ได้เฉยเลยอ๋อไม่ใช่อะมันถูกแล้วนี่หว่า
เฮ้ย หาโค้ด
42
42อะไร
ห้องสุดท้ายอ่ะเหลือแต่มึงเลยเอฟของมึงอ่ะมึงจำได้แล้วเลข
กู จำมึงไม่ได้ดูอะดิกูรีบมัวแต่วิ่งเอากุญแจ
กูเจอ จะเลินแล้วเว้ยโปมาวิ่งกลับไปดูกันใหม่
เอาวะ เอ้ยดูแค่เลขพอแล้วก็ฆ่าตัวตายเลยห้องสองห้องสี่ห้องเดี๋ยวกูไปดูห้องท้ายให้
กู speedrun ไอ้เหี้ย
สอง เอ้าเหี้ยแล้วมันดิ่งไปแล้วอ่ะ
ไอโฟน จำนะไอโฟนจำนะ เลข 7
เฮ้ยมันเอากูแล้ว
ไอโฟน เลข7
742เอ้ย427
แล้วก็ห้องสุดท้ายเลข8
4278
4278
โอเค
2478
ไปแล้วผีไล่กูไอ้เหี้ย
เอาสึกถูกด้วยไอ้เหี้ยกูมั่วนะ
3
เอาแต่กูมีกูเอาไอ้เหี้ยมันเอาของกูหมดไปเลยไอ้เหี้ยเลย
โอ้ my god โอ้เชี่ย
อ่ะใครโดนเหี้ยละ
เออ
ใครโดนเหี้ยแล้ววะ
กูอยู่ตรง cutscene อยู่
อ๋อไอ้เหี้ยเราต้องมองหุ่นหรือเปล่าไอ้เหี้ย เด็กอะไอ้หูเด็กอะ ใช่ใช่ต้องมอง ห้ามมันไอ้นี่หรือเปล่าไม่งั้นมันว้ามาตีเลย
หันหลังชนกัน หันหลังชนกันโฟนหันหลังชนกันมาหันหลังชนกันโฟน
เอ้ยโปวิ่งไปแล้วเจอกัน
เราต้องมองหุ่นอะไรอ่ะ
ทางตันไอ้เหี้ยโอ
เราต้องมองหุ่นไหน้อ่ะ เนี่ยเห็นปะ
โอ้ my god โอ้ my god
อะไรวะ
เมื่อกี้กูไปอยู่ใกล้ๆมันเนี่ย
Fuck shut up
นี่มันมาแล้วเนี่ยไอโฟนไอตุ๊กตานั่นน่ะ
ไหน
ได้ยินเสียงตีนไหมล่ะ แตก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 เนี่ย
อ๋อมัน ไม่เห็นตัวใช่ป่ะแต่ว่า
ใช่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 
ให้หากระโหลกมาใส่
นี่มันคือตัวนี้ เอ้ยไม่ใช่มันตัวมันอยู่ตรงนู้นนะมึงตามมึงมาเล่นกับกูดิมานี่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 
ไม่
นี่มันคือตัวนี้ นี่มันคือตัวนี้มานี่มานี่หันหลังดิลองหันหลังดิหนึ่งสองสาม ติดปะ ติดปะ
เออ
ติดแล้วแล้วอยู่ใกล้ๆมา
มันติดบั๊กอยู่ รอหาแม่มึงอะ
ไอ้คีเกอร์เราหาแม่เบื่อเอ้ย
<laughs>
<laughs>
ไอ้สัตว์เลย ไอ้เหี้ยกูตกใจเลยไอ้สัตว์เอ้ยมันติดบั๊กอยู่ไม่ใช่หรอ
รอหาแม่มึงตายซะ หมดแล
เออ
โคตรโง่
้ว
กูว่าทำไมกูถึงห่างมาแต่ว่ายังโดนอยู่
กะโหลก กะโหลกกะโหลกเอากะโหลกไปใส่เร็ว
เนี่ยไอ้พ่อมึง
กูว่างอ๋อได้ละ
ทำไมผีมันยืนหันหลังวะ
เอาขาดอันหนึงอ่ะ
อันนี้ปะนี่
ขาดอันหนึง
ไม่
เอ้ยขาดสองอันเลยผู้ผิด
แอนแล้วไงต่อ
เหลืออันนึงอ่ะ บีอิงสกาวไง
ขาดอันหนึงขาดอันหนึงขาดอันหนึง
อันนึงมันอยู่ไหนอะ
เออเลดสกาว
นี่ปะวะ ไอ้บิ๊กสกิลสกอันนี้ไปมั้งใช่ปะอันนี้ไปแล้ว
อันนี้ไงที่หาอยู่
ปะ
แต่วิ่งใหญ่
แต่จบ
เฮ้ยผี
นี่ไงประตูเปิดแล้ว
ผีหาย
อิสรภาพ
ผีหายทุกคนผี
กูไปแล้วกู teleport กันละ
เอ้ย boss fight ว่ะ
โอ้
ไอ
โหดัก
เฮ้ย
้
โดนเหี้ยอะไรวะ
ถีบแม่งเลยเชี่ย
ไอ้เหี้ยมันเป็นตัวหุ่นยืนโง่
โอ้เชิดกูไม่ชอบอะไรแบบนี้เลยวะ เจออะไรบอกกูด้วย
เสียงเหมือนอะไรด้านขวาวะ
ๆมึงเห็นอะไรข้างหลังไหม
เออ ไหนอะทางไหนมองไม่เห็นนี่เหี้ยพอ
ตัวมันเล็กตัวมันเล็กตัวมันเล็ก
เฮ้ยตรงนั้นมีอะไรด้วย
มันตามไล่ล่าอยู่ ไล่อยู่ โอเคมันหายไล่แล้วอ๋อไอ้นี่เปล่าผีมันเกิดเปล่า
นั่นไง มึงเห็นอะไรข้างหน้าไหมล่ะ
อ๋อเหี้ยวิ่งต่อยังไงจะอยู่หรือจะตาย
เฮ้ยมันติดบั๊กมันติดบั๊กเพื่อนมันติดบั๊กมันติดบั๊กมันติดบั๊ก เออไปแล้วไปแล้วโอเค อ๋อมันติดบั๊กมันติดบั๊กถูกละ
บักก็เฮีย
โอเคโทษที
บัก
ได้สัตว์
ก็เหี้ยละ
ไอ้เหี้ยลาก่อน
บักก็เหี้ยละ
มันมาดักหน้าไอ้เหี้ยมันฉลาดจังอะ
เอ้ยตัวเหี้ยอะไรน่ะกำลังคานมาสวัสดีจ้า
ไอ้โปเราไปทางไหนเนี่ย
สวัสดีแม่บูก้า
เจออะไรด้วยกูเจอกุญแจที่หนึ่ง What the fuck ประตูหนึ่งเปิดแล้วก
นี่
ไปุด้วยเหรอวะไอ้เหี้ย
ญแจที่สามอ่ะผ่านประตูที่สามไหม กูต้องการประตู
กูหมด passion ละ
ที่สาม
ตอนนี้กูยังไม่เห็นประตูอย่างที่ไอโปบอกเลยตอนนี้กูมึนไปหมด
งดงามเนี่ย
นี่นี่นี่ไงนี่ไงนี่ไง เปิดเปิดดู
แจ่มใส แต่ว่าใครหนอใคร
เออได้ยินเสียงแล้ว
teleport
อ๋อ teleport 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 เดี๋ยวก่อนมึงก็น่าจะ teleport มาด้วย
อ้าวโอเค
อู้ผีเอ้ยเอ้
ไอ้เหี้ยผีเก้าอี้นี่หว่าไอ้เหี้ย
ย
ชาวซีเวียไอ้เหี้ย
เปิดประตู ทำไมต้องเป็นด่านอะไรแบบนี้ไม่เข้าใจวะ โอ้ไม่ชอบเลยวะทางแคบ
มันมีที่หนีน้อยไงไอ้สัตว์มันมีแค่ทางหน้ากับทางหลังเนี่ย
ไปด้วยฉันไปด้วยไปไหนไปด้วย ล็อกเกอร์
มีตู้ให้แอบ
งั้นก็แปลว่า
ตู้ให้แอบไอ้สัตว์เปิดไว้แล้วกูอยู่แล้วเจ๊
sacrifice ไว้โฟน sacrifice
เอ้ยเดี๋ยวกูปิดเดี๋ยวไปปิดประตูก่อน
ได้เลย ทุกอย่าง
ไปไม่ต้องเล่นก่อน
โอ้ shit
ไหน มึงโดนทางไหนวะโป
มันออกขวานี่แหละ
กุญแจมาอยู่ตรงนั้นแล้วกูจะไปเอายังไงอะ
แม่มาหากูดิ
เฮ้ยชันใครเอ
ไอ้โป๊หลัง
เอาไอ้เหี้ยลากมาหากูหาพ่อมึงเนี่ย
กูไม่ได้ล่าไอ้สัตว์
กูบอกแล้วมันไปแล้วไอ้เหี้ย เอฟทางนั้นเดี๋ยวกูล่อวิ่งออกขวาไปเลยนะเดี๋ยวรอมันมา
โว้ยกูสาเก็บกุญแจได้เหี้ย แน่
แบรนด์
แน่ แน
เสร็จกูแน่ไอ้เหี้ย
่ อูกะอูกะ อูกะอูกะ อูกะอูกะ
ด้วยพลังแห่งไฟโลกัน
จะเป็นไงวะสัก50ชีวิตเพื่อแลกทางออกทางเดียว
ตายกันคุ้มมาก
ไอ้พวกมึงจำแมปกันได้ไหมนะถามจริง
ไม่
โอ้ยเฮีย
แล้ว
ไปทางออก
เออสวยกูบอกแล้วกูบอกแล้วไอ้เหี้ยไปเร็วเพื่อน
ไง แล้วก็ teleport
เฮ้
เย
ย้
เฮียตั้งนานไอสัตว์ คุย
กูบอกแล้วเพื่อนดีแล้วจะสงสัยตรงนี้
ฮะ
แล้วไม่จบอีกเหรอไอ้เหี้ยมันนานจัง
จบเพอะ เบื่อละ ฮ่า
<laughs>
เฮ้ยเฮ้ยแม่มึงตายสัตว์
ไอ้เหี้ย
อะไรวะ
อะไรวะ
ไอ้เหี้ยมันจำได้กู
อะไรวะกูไปดีแล้วไม่โดนนี่ฮะ
ไอ้เด็กเหี้ยไอ้เหี้ยชาเซเวียพุ่งใส่กู
อ๋อนี่มันให้ตามออฟไป
แล้วไงต่อ
แล้วไงต่อแล้วก็ทางออกนั่นไง
ประตูเปิดประตูเปิด แปลว่าเป็นช่วยพ่ออยู่
นี่คือเราต้องไปช่วยพ่อเหรอ
ลงเท้าเลย
โอ้ย
เฮ้ย
ไอ้เหี้ยโอ้โห
เหี้ยอะไรอะ แม่นาคเหรอไอ้เหี้ย
สัตว์
จบแล้วจบแล
แม่ง้เอ้ย
ว จบแล้ว
เออจบสักทีเถอะไปเร็วไปเร็วไปเร็ว
มีรอยเลือดมี
ต่อ chapter 2
ไม่ต่อแล้วครับ <laughs> ไม่เล่นแล้วไอ้เหี้ย แบบหัวควย
ไป chapter 2
ก็เหี้ยแล้ว chapter 2ไอ้สัตว์เดี๋ยวค่อยทีหลัง
จบไปแล้วนะฮะสำหรับ Missing Elvira Chapter 1ถ้าเกิดใครชอบอย่าลืมกดติดตามกดสำหรับโน้ตที่แชร์สำหรับวันนี้ฝันดีนะครับบ๊ายจ้า